ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะคิริยัน เอ็มบัปเป้นะคะได้ประกาศอำลา PSG นะคะหรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างเป็นทางการหลังจากจบฤดูกาลนี้นะคะ ซึ่งคิริยัน เอ็มบัปเป้นะคะเหลือสัญญากับ PSG อยู่เพียงแค่สิ้นสุดฤดูกาลนี้นะคะ และเจ้าตัวเนี่ยก็ยืนยันว่าจะไม่ไปต่อกับ PSG นะคะ พร้อมประกาศอำลาทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ซึ่งเอ็มบัปเป้เนี่ยก็ได้กล่าวเอาไว้นะคะว่าผมอยากพูดกับทุกคนผมบอกมาตลอดว่าผมจะพูดเมื่อถึงเวลานะคะ ดังนั้นผมจึงอยากประกาศให้คุณทราบว่านี่เป็นปีสุดท้ายของผมที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงค่ะ ผมจะไม่ต่อสัญญาและการผจญภัยจะสิ้นสุดในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะคะ และก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นสมาชิกของสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศส ซึ่งเป็นทีมที่ทำให้เขาเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของเขานะคะ ที่ได้อยู่กับสโมสรที่มีความกดดันสูงนะคะ ได้เติบโตในฐานะนักเตะไม่เคยคิดว่ามันจะยากขนาดนี้นะคะ ในการประกาศอำลาทีมนะคะ ประเทศของผมฝรั่งเศสลีกเอิงแชมเปี้ยนที่ผมรู้จักมาตลอดนะคะ แต่ผมคิดว่าผมต้องการสิ่งนี้ความท้าทายใหม่หลังจาก 7 ปีที่อยู่ที่นี่นะคะ ซึ่งฟาบริซิโอ โรมาโนนะคะนักข่าวชื่อดังนะคะ ก็ได้รายงานว่าเรอัลมาดริดเนี่ยจะมีการประกาศเปิดตัวของคิริยัน เอ็มบัปเป้ในสัปดาห์หน้าค่ะ ก็ขอให้คิริยัน เอ็มบัปเป้นะคะ โชคดีกับเส้นทางใหม่ในสีเสื้อของราชันชุดขาวนะคะ และมาต่อกันเลยนะคะ เอมมานูเอล เปอร์ติสนะคะ แนะนำว่าเชลซีเนี่ยไม่ควรเซ็นสัญญากับนักเตะอย่างวิกเตอร์ โอซิมเฮนนะคะ หรือว่าอเล็กซานเดอร์ อิซักนะคะ มาร่วมทีมในเมื่อนิโคลัส แจ็กสันเนี่ยเริ่มทำผลงานได้ดีขึ้นนะคะ มีการคาดการณ์ว่าสิงห์บลูเนี่ยอาจขยับทาบทามดาวยิงตัวใหม่มาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้นะคะ โดยมีชื่อของโอซิมเฮนนะคะ ที่ตกเป็นข่าวมาตลอด 1-2 ปีหลังนี้นะคะ รวมถึงอิซักถ้าหากว่านิวคาสเซิลเนี่ยต้องปล่อยตัวเพราะกฎของการเงินค่ะ แต่ว่าการคว้าตัวนักเตะทั้งสองเนี่ยต้องใช้เงินมหาศาลนะคะ ซึ่งเปอร์ติสมองว่าจุดนี้เนี่ยไม่ควรทุ่มเงินก้อนใหญ่หลังจากที่แจ็คสันเนี่ยกำลังมีฟอร์มที่ดีขึ้นนะคะ พร้อมกับทำไปแล้วทั้งหมด 13 ประตูในพรีเมียร์ลีก ก็ก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีฟอร์มที่ไม่ค่อยดีนักนะคะ ยิงทิ้งยิงขว้างไปบ้างนะคะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มคงเส้นคงวาดูบ้าง ก็อาจจะต้องดูจนถึงช่วงตลาดซัมเมอร์ว่าแจ็คสันเนี่ยจะสามารถคงเส้นคงวาได้จนจบฤดูกาลหรือเปล่าค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่ 1 ของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และมาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ เชส ฟาเบรกัสนะคะ มั่นใจว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะสามารถบุกชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แบบไม่ยากเย็นในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้นะคะ บอกเลยว่าแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คิดแบบนั้นเช่นกันค่ะ ปีศาจแดงนะคะมีคิวเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลหรือว่าไอปืนใหญ่นะคะ ในวันอาทิตย์หรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเชส ฟาเบรกัสนะคะก็เชื่อว่าต้นสังกัดของเขาเนี่ยจะสามารถเก็บ 3 แต้มมาได้แบบไม่ยากเย็นนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะว่า การเจอกันของทั้ง2ทีมเนี่ยเป็นเกมที่พิเศษเสมอนะคะ เป็นเรื่องจริงที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับในอดีต ผมคิดว่าอาร์เซนอลเนี่ยแข็งแกร่งเกินไปในเวลานี้นะคะ ซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยจะต้องชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อลุ้นพื้นที่แชมป์ต่อไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลนะคะมีอยู่ 83 แต้มแข่งไปแล้วทั้งหมด 36 นัดนะคะ แต่ว่าแมนซิตี้เนี่ยแข่งน้อยกว่า 1 นัด แต่ว่ามี 82 แต้มตามอยู่แค่แต้มเดียวเท่านั้นค่ะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าอาร์เซนอลใส่สุดแน่นอนเลยนะคะ และมาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยค่ะโจเซ่ มูรินโญ่นะคะเฮดโค้ชชาวโปรตุเกสนะคะยกย่องให้กับซนฮึงมินกัปตันท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกในยุคปัจจุบันนะคะ The Special One นะคะเคยร่วมงานกับซนฮึงมินนะคะสมัยที่กุมบังเหียนไก่เดือยทองนะคะทำให้เจ้าตัวเนี่ยรู้ถึงศักยภาพของซนนะคะและเชื่อว่าซนเนี่ยสามารถเล่นกับทีมลุ้นแชมป์ได้อย่างไม่มีปัญหาค่ะซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะว่าผมไม่ได้มองว่าซนเป็นนักเตะเกาหลีใต้ผมมองว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกนะคะแฟนสเปอร์บางคนนะคะอาจไม่พอใจกับสิ่งที่ผมพูดมันไม่ใช่การดูหมิ่นแต่ว่าเขาสามารถคว้าแชมป์ได้นะคะเขาสามารถเล่นให้กับทีมที่ดีที่สุดได้ค่ะและเขาสามารถเล่นให้กับอังกฤษกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือว่าลิเวอร์พูลหรือว่าเชลซีหรืออาจจะเป็นในต่างประเทศนะคะเล่นให้กับหนึ่งในทีมระดับท็อปได้ค่ะซึ่งซนนี่นะคะก็ได้ทำประตูไปแล้วทั้งหมด 162 ประตูกับอีก 83 แอสซิสต์นะคะจากการลงเล่น 405 นัดให้กับสเปอร์นะคะนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อ 9 ปีที่แล้วค่ะบอกเลยว่าสถิติก็ไม่ได้ธรรมดานะคะ และมาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะเซอร์จิม แรตคลิฟนะคะเจ้าของร่วมสโมสรของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะสั่งให้ดำเนินการหาสาเหตุของปัญหานักเตะบาดเจ็บระนาวในฤดูกาลนี้ค่ะซึ่งปีศาจแดงเนี่ยเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บมามากกว่า 60 เคสนะคะนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเกิน 2 เท่านะคะและส่งผลกระทบอย่างมากกับผลงานของทีมในฤดูกาลนี้ซึ่งเอริก เทนฮากเนี่ยเจอปัญหาในการจัดทัพอย่างมากนะคะโดยเฉพาะในแนวรับที่ต้องเปลี่ยนไปแล้วถึง 31 รูปแบบจากทั้งหมด 48 เกมในฤดูกาลนี้ค่ะจากรายงานนะคะระบุว่าเซอร์จิมเนี่ยได้มีคำสั่งโดยตรงนะคะให้ทำการตรวจสอบหาสาเหตุและปัญหานี้โดยด่วนนะคะซึ่งส่วนตัวของแฟนแมนเชสเตอร์เนี่ยก็คงคิดว่าเพราะว่าเอาทีมแพทย์มาต่อจากอาร์เซนอลหรือเปล่านะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะเมสันเมาท์ ทางเอริก เทนฮาก confirm มาอีกแล้วนะคะว่ามีอาการบาดเจ็บอีกแล้วค่ะซึ่งเมสันเมาท์เนี่ยเพิ่งจะหายเจ็บกลับมาลงให้เรากับนัดที่แล้วนะคะที่เจอกับสเปอร์ไปแล้วก็เจ็บอีกแล้วนะคะและไม่สามารถลงเล่นได้นะคะในนัดที่เจอกับอาร์เซนอลก็คือความฟิตเนี่ยไม่พร้อมนะคะเอริก เทนฮากบอกจะเจ็บอะไรกันนักหนาซื้อมาก็55 ล้านปอนด์ใช้ไปถึง1ล้านปอนด์หรือยังก็ยังไม่รู้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีนี้บอกเลยว่าอะไรหลุดมากๆนะคะ แล้วก็รอติดตามกันนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยไปบ้านเขาโดนไป 3-1 ก็รอดูกันว่าครั้งนี้จะโดนไปเท่าไหร่ ไม่สิอาจจะชนะก็ได้ก็รอดูกันนะคะ และใครอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้เฟิร์นไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย